สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรและอีแตนชัยภูมินะคะ เรามีหนึ่งคลิปดีๆนะมาให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคะเลือกใช้รถอีแตนดีๆจากเรานะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของหนุ่มหล่อนะคะมินิไจแอนท์นะคะราคาเบาๆนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ไม่เกิน 5 ตัน ลูกค้าที่ทุนน้อยงบน้อยนะอยากได้อีแตน ไปใช้งานเนี่ยรุ่นนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าราคานี้ก็สูสีเหลือเกินกับรถมือสองนะคะเราก็เลือกอีแตนใหม่ แล้วก็มีระยะการประกันให้ด้วยนะคะจะดีกว่านะคะ สำหรับสเปคช่วงล่างของคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ Mazda 4 Wheel นะคะแล้วก็คันหน้าของ Isuzu Buddy เพลาท้ายของ Isuzu Elf ล้อคู่แหนบ6เซนโครงคัสซี หน้า 5 นะคะสำหรับในเรื่องของระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรกน้ำมัน แล้วก็พวงมาลัยธรรมดา แต่ลูกค้านะคะสามารถที่จะเพิ่มเติมเข้ามาได้ว่าต้องการเป็นระบบเบรกลมหรือพวงมาลัย power นะคะตอนนี้เราก็เพิ่มเติมกันไปในราคาที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของชุดช่วงล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ Mazda 4 Wheel มี slow ด้วยนะคะ slow by เกียร์
ลูกโสด
ชุดยาง